ช่วง Daily Expert
กลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของเรานะคะกับช่วง Daily Expert นะคะซึ่งในช่วงนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านค่ะหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาพูดคุยถึงสาระและก็ความรู้ในด้านต่างๆนั่นเองนะคะและเช่นเคยนะคะในช่วงนี้กับปากสวยโสตใสนะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าอีกหนึ่งปัญหาสำหรับหลายๆคนที่เวลานอนที่เจอเจอบางท่านนอนกรนบางคนไม่รู้ตัวนะคะก็อาจจะสร้างความรำคาญให้กับคนที่นอนข้างเคียงนั่นเองนะคะสำหรับการนอนกรนหลายๆท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากก็เลยนอนกรนแต่จริงๆแล้วคุณทราบหรือไม่ว่าอาการนอนกรนสามารถเป็นอันตรายได้มากกว่าที่คุณคิดแล้วในวันนี้เราจะมีอุปกรณ์อะไรที่สามารถช่วยในการลดการนอนกรนได้หรือเปล่าวันนี้เราจะมาพูดคุยร่วมกันนะคะสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถฝากทางแฟนเพจของ Rama Channel ของเราตอนนี้กันแบบสดๆได้เลยทีเดียวค่ะวันนี้ทางรายการของเรานะคะต้องขอต้อนรับค่ะทันตแพทย์หญิงนิธิมาอิ่มเอิบสินนะคะงานทันตกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกอยากให้อาจารย์ถามบอกนิดนึงว่าเรื่องของอาการนอนกรนเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ก็อาการนอนกรนนะคะ มันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหายใจอะค่ะ ส่วนต้นนะคะมีการหย่อนตัวลงนะคะ
อืม ค่ะ
ทำให้ เอ่อ ทางเดินหายใจส่วนนั้นเนี่ยมีการตีบแคบลง
อืม
พอเวลาเราหายใจเข้าใช่ไหมคะ มีอากาศผ่านบริเวณนั้นน่ะ มันก็จะเกิดการสั่นของกล้ามเนื้อตรงนั้น
ค่ะ อ๋อ
ทำให้เกิดเสียงกรนขึ้นมานะคะ ก็ปัจจัยที่มันส่งผลให้เกิดอาการกรนได้เนี่ย ก็ได้แก่อย่างแรกก็ในเรื่องของการตึงตัวของกล้ามเนื้อ อย่างเช่นเวลาเรานอนหลับลึกใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
หรือเวลาเราทานเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ หรือทายานอนหลับที่ทำให้ง่วงอะค่ะ
ค่ะ
ก็กล้ามเนื้อจะมีการหย่อนตัวมากขึ้นนะคะ มันก็ทำให้เกิดอาการกรนง่าย
อืม ค่ะ
นะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยในอย่างเช่นมีก้อนนะคะ ขวางทางเดินหายใจ
ค่ะ
อ่า อย่างเช่นในเด็กก็จะมีพวกต่อมทอนซิลโต หรือต่อมอะดีนอยด์โต อย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดการกรนในเด็กได้เหมือนกัน
ค่ะ
หรือว่ามีการที่มีโพรงจมูกอุดกั้น
อืม ค่ะ
อ่า เป็นไซนัสอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการกรนได้นะคะ หรือบางคนเพดานอ่อน หรือว่าลิ้นไก่ยาว
ค่ะ
อ่า ก็ทำให้เกิดกรนได้เหมือนกันนะคะ
อืมการนอนลักษณะผิดท่านี่ทำให้กรนได้ไหมคะ
เอ่อ นอนผิดท่าเหรอคะ คือมันต้องเกิดร่วมกับปัจจัยอื่นๆด้วยค่ะแต่ว่าอย่างเช่นนอนหงายเนี่ย
อื ม
ก็จะทำให้เกิดการหายใจเนี่ยได้ยากกว่า
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเพราะฉะนั้นถ้าบางคนที่มีปัญหาเรื่องการกรนก็จะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นนอนตะแคงแทนดีกว่า
อ๋อนะคะ
ค่ะ
แล้วการนอนกรนเนี่ยแหละค่ะจะส่งผลอย่างไรสำหรับตัวผู้ที่นอนลักษณะแบบนี้คะนอนกรน
ก็อย่างที่บอกตอนแรกอะค่ะว่าอาการกรนเนี่ยมันเป็น sign ที่บอกว่าเนี่ยคนไข้คนนี้นะมีปัญหาในเรื่องของการอุดกั้นทางเดินหายใจ
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะสัมพันธ์กับในเรื่องของภาวะที่มีการหยุดหายใจขณะหลับ
อ๋อ
นะคะ เพราะการนอนกรนเนี่ยมันก็เลยแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็คือแบบที่ไม่อันตรายนะคะ แบบแรกก็คือไม่มีการหยุดหายใจร่วมด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของคนไข้สักเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีผลต่อบุคคลข้างเคียงนะคะ หรือว่าโดยเฉพาะคู่นอนนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของอ่าปฏิสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของผู้ป่วยนะคะ
อืมอืมค่ะ
อ่าคนที่นอนข้างๆก็จะนอนไม่หลับ
ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งก็คือที่มันอันตรายก็คือมีการหยุดหายใจร่วมด้วย
อ๋อ
ซึ่งแบบนี้มันก็จะส่งผลต่อคนไข้ในเรื่องของอ่านอนหลับก็ไม่เต็มอิ่มมาก การทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะคะหรือแม้แต่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาด้วย
อืมค่ะ
อย่างเช่นพวกความดันสูง
ค่ะ
โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ
ค่ะ
หรือว่าภาวะหัวใจเต้นผิดปกติเป็นต้นอย่างนั้นนะคะ
อืม นะคะ แล้วถ้าอย่างงี้เนี่ยตัวผู้ป่วยจะทราบได้อย่างไรคะว่าลักษณะอาการกรนของเราเนี่ยมันมีความรุนแรงถึงขั้นไหนแล้วถึงจำเป็นจะต้องมาพบแพทย์คะ จะมีวิธีการตรวจยังไงคะ
ก็การที่จะวินิจฉัยว่าผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะหยุดหายใจนะคะขณะนอนกรนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ต้องเริ่มตั้งแต่การซักประวัติผู้ป่วยก่อนนะคะ โดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยตัวผู้ป่วยเองมักจะไม่รู้ตอนนอนว่าตัวเองเนี่ยมีอาการยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยต้องมีการซักประวัติจากญาตินะคะ หรือว่าบุคคลภายในบ้าน
อืม ค่ะ
นะคะ ซึ่งที่ได้ยินมาก็จะมีอย่างเรื่องนอนเสียงดังนะคะ
ค่ะ
มีเสียงกรนหรือว่าหายใจเสียงดัง
ค่ะ
แล้วก็มีการหยุดหายใจ หลังจากหยุดหายใจเนี่ยก็จะมีอาการอย่างเช่นสะดุ้งตื่น หรือว่ามีการพลิกตัว
ค่ะ
นะคะ ตัวผู้ป่วยเองเนี่ยก็จะพูดในเรื่องของว่าตื่นขึ้นมารู้สึกคอแห้งปากแห้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องซักประวัติผู้ป่วยถึงในเรื่องของว่ามีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไหม
อ๋อ ค่ะ
ทานยานอนหลับอะไรบ้างหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกตอนต้นว่ามันก็มีผลทำให้เกิดอาการกรนได้เหมือนกัน
ค่ะอืม
นะคะพอซักประวัติเสร็จเนี่ยก็ต้องมีการตรวจร่างกาย
ค่ะ
นะคะ ตรวจร่างกายเนี่ยก็ควรดูตั้งแต่ต้นละว่าคนนี้อ้วนไปไหม น้ำหนักเยอะไปไหม หรือมีลักษณะคอสั้นไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะคะ รูปร่างใบหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะคางเล็กไปไหม
อือฮึ
ก็ทำให้เกิดกรนได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นคุณหมอก็จะตรวจในโพรงจมูกว่ามีการอุดกั้นอะไรยังไงบ้าง ในปากก็เหมือนกัน ก็ดูเรื่องของเพดานอ่อน ลิ้นไก่
อืม
ลิ้นใหญ่ไปไหมเพราะพวกนี้มีปัจจัยทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็มีการชั่งน้ำหนักเพื่อวัดค่า บี เอ็ม ไอ ของผู้ป่วยค่ะ แล้วก็วัดขนาดต้นคอ
ค่ะ
เพราะมันจะมีผลร่วมกันหมดนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างสุดท้ายถ้าในกรณีที่สงสัยจริงๆว่าผู้ป่วยคนนี้มีการหยุดหายใจขณะหลับเนี่ย
ค่ะ
ก็แพทย์มักจะส่งไปตรวจเพิ่มเติมนะคะโดยที่วิธีการตรวจที่เป็นเป็นเหมือน
อืม
gold standard นะคะ แล้วก็สามารถที่จะวินิจฉัยในเรื่องของความรุนแรงของการนอนกรนได้เนี่ย ก็คือเป็นการตรวจการนอนหลับนะคะ
อ๋อ
ซึ่งการนอนหลับ การตรวจการนอนหลับเนี้ยก็จะมีทั้งแบบที่ทำในโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ที่มีต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล กับอีกแบบนึงก็คือทำเองได้ที่บ้าน
ค่ะ อื
นะคะ
ม ทำเองได้ที่บ้านด้วย แล้วก็ที่โรงพยาบาลด้วยเช่นกันนะคะ
อ่า ค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าในเรื่องของการรักษา ฟอง ฟังแล้วมันดูแบบ เอ๊ะ เราจะต้องมีการผ่าตัดหรือมีอะไรร่วมด้วยหรือเปล่า ทางการแพทย์หรือทางทันตแพทย์จะมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ?
ก็ในเรื่องของการรักษานะคะ ก็คือหลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการวินิจฉัยแล้วนะคะ
อืม
ว่ามีภาวะการ
นอนกรนค่ะ
อ่าใช่นอนกรนแล้วก็มีการหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วยเนี่ยก็วิธีการรักษาใหญ่ๆเนี่ยแบ่งเป็นสองอย่างนะคะก็คือเป็นการผ่าตัดกับการที่ไม่ไม่ผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะเริ่มแรกของการไม่ผ่าตัดเนี่ยก็ได้แก่แนะนำให้ผู้ป่วยไปลดน้ำหนักก่อนอะไรเงี้ยถ้าบางคนที่เป็นไม่เยอะมากนะคะหรือว่าให้งดเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์หรือยานะคะแล้วก็มีให้เปลี่ยนท่าอย่างที่บอกตอนแรกเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะคะเปลี่ยนจากท่านอนหงายมาเป็นนอนตะแคงนะคะลิ้นจะได้ไม่ตกลงไปข้างในด้านหลังเยอะ
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็มีอีกอย่างนึงก็คือการใส่เครื่องมือช่วย
ค่ะ
นะคะก็อย่างแรกก็จะเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า ซี แพป นะคะมันจะเป็นเครื่องที่ เหมือนกับมีลมพ่นออกมาค่อนข้างแรงซึ่งมันจะต่อเข้ากับหน้ากากของผู้ป่วยไว้ใส่ขณะหลับอ่ะอันนี้จะเป็นวิธีการรักษาที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะในการรักษาพวกภาวะหยุดหายใจตอนนอน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเครื่องมือที่ใส่ในปากซึ่งหลักการมันก็คือจะเคลื่อนขากรรไกรค่ะมาทางด้านหน้าเพื่อเปิดให้ตรงทางเดินหายใจด้านหลังเนี่ยเปิดโล่งขึ้น
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ผู้ป่วยหายใจได้มากขึ้นแต่การใส่เครื่องมือในปากเนี้ยมันมักจะได้ผลดีกับคนไข้ที่เป็นไม่รุนแรงมากค่ะ
อื ม นะคะ พอคุณหมอพูดถึงเครื่องมือกันกรนเนี่ยนะคะก็ฟังแล้วน่าสนใจมาก
ค่ะ
ๆ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินกันนะคะ ให้คุณหมออธิบายหน่อยว่าเครื่องมืออันนี้ อ มันคืออะไรนะคะ เครื่องมือที่กันกรนเนี่ยค่ะ
ก็เครื่องมือกันกรนนะคะก็เป็นเครื่องมือทางทันตกรรมค่ะที่ให้ใส่ในช่องปากนะคะขณะหลับเพื่อหลักการก็คือเพื่อให้ลิ้นหรือว่าเนื้อเยื่ออ่อนบริเวณด้านหลังอะค่ะไม่ตกลงไปข้างหลังทำให้ทางเดินหายใจเนี่ยเปิดกว้างขึ้นมันจะมีอยู่สองชนิดนะคะชนิดแรกเนี่ยก็จะเป็นเป็นเครื่องมือที่จัด
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
ตำแหน่งของลิ้นนะคะให้ลิ้นยื่นมาทางด้านหน้า
ค่ะ
นะคะเพื่อเปิดให้ทางเดินหายใจหลังโคนลิ้นนะคะเปิดกว้างขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างในรูปเป็นต้นเนี่ยลิ้นตำแหน่งลิ้นก็จะยื่นออกมาทางด้านหน้านะคะ
อ๋อ
อ่ากับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเครื่องมือจัดตำแหน่งขากรรไกรล่าง
ค่ะ
นะคะซึ่งเครื่องมือจัดตำแหน่งขากรรไกรล่างเนี้ยนะคะก็จะยึดขากรรไกรบนกับขากรรไกรล่างเข้าด้วยกัน
ค่ะ
นะคะโดยที่จะเคลื่อนขากรรไกรล่างเนี่ยมาทางด้านหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลิ้นเนี่ยมันก็จะถูกเคลื่อนมาข้างหน้าด้วยก็เหมือนกันก็คือจะทำให้ทางเดินหายใจหลังโคนลิ้นนะคะเปิดกว้างขึ้น
อืม ค่ะ
อ่าแล้วเราเราก็จะไม่มี ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะดีอย่างตรงที่ว่ามันจะช่วยป้องกันการอ้าปากของผู้ป่วยขณะหลับด้วย
อ๋อ
อ่ามันก็จะลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อลิ้นขณะหลับด้วยค่ะ
ค่ะ ก็คือเครื่องมือที่อยู่ข้างหน้าเราอันนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะค่ะตัวนี้ก็จะคือเป็นเป็นตัวอย่างของเครื่องมือที่ใช้ยึดขากรรไกรล่างกับขากรรไกรบนเข้าด้วยกันก็ยื่นขากรรไกรล่างมาข้างหน้าค่ะ
อันนี้ นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้นะคะคุณผู้ชมขานะคะ
ค่ะ
ดูแล้วมันเหมือนกับว่ามันต้องเป็น
ความจริงใส่ต้องเป็นอย่างนี้ต้องปิดอ่าใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อ ต้องเป็นอย่างงี้อ๋อ ปิดอย่างงี้ ยังอ้านะคะ ต้องงับอย่างงี้นะคะคุณผู้ชมขา ต้องเป็นอย่างงี้นะคะ คือมันเหมือนกับว่าแสดงว่าพอเราพูดถึงอย่างนี้แล้วมันมีเครื่องมือที่สามารถช่วยในการกันกรนได้น่าสนใจมากๆเลยมาถึงวิธีการและขั้นตอนในการทำเครื่องมือกันกรนกันดีกว่าสำหรับผู้ป่วยแต่ละคนจะมีวิธีการอย่างไรบ้างหรือว่าผู้ป่วยที่โอเคตอนนี้สนใจแล้วรู้สึกตัวเองคนรอบข้างบอกว่ากรนเยอะแล้วต้องมาควรจะทำมาปรึกษาแล้วเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงและมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ผู้ป่วยอะค่ะได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะการหยุดหายใจตอนนอนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็แพทย์เนี่ยลงความเห็นว่าสามารถที่จะใส่เครื่องมือในปากได้
อืมค่ะ
นะคะก็มาพบทันตแพทย์เพื่อเข้าตรวจช่องปากนะคะ แล้วก็เข้ารับการปรึกษา หลังจากนั้นก็จะมีการพิมพ์ปาก แล้วก็เอ่อวัดการยื่นของขากรรไกรล่างนะคะ แล้วก็บันทึกการสบฟัน หลังจากนั้นก็แพทย์ก็จะส่งไปที่แลบอะค่ะให้เขาทำเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็นัดมาใส่อีกทีนึง
อืม
แล้วก็นัดติดตามอาการเป็นระยะ แต่ว่าเอ่อผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการใส่เครื่องมือนี้อะค่ะ
อืม
ก็อย่างเช่นในช่วงแรกๆเนี่ย เนื่องจากมันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ใส่ในปากใช่ไหมคะผู้ป่วยอาจจะมีน้ำลายไหลมากกว่าปกติหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ หรือว่าใส่แล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมีการปวดที่ข้อต่อขากรรไกรบ้างนะคะหรือใส่ไปนานๆการสบฟันเนี่ยเปลี่ยน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยต้องเอ่อเข้าพบปรึกษากับทันตแพทย์ที่เฉพาะทางอย่างเหมาะสมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาตรวจเช็คระยะเครื่องมืออะค่ะ ตัวเนี้ยเป็นประจำอย่างเคร่งครัดอืม
อ๋อเพราะบางทีตำแหน่งฟันอาจจะเปลี่ยนได้
ใช่ค่ะ
ก็จะได้ให้มันแบบว่าสบพอดี
ต้องมีการปรับเปลี่ยนอืม
ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะตั้งและสุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ตอนนี้สนใจแล้วว่าอยากจะเข้ารับการรักษานะคะเรื่องของอานาอาการนอนกรนนั่นแหละค่ะจะต้องสามารถมาติดต่ออะไรที่ที่ไหนได้บ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็สำหรับเอ่อผู้ที่สนใจหรือว่าเอ่อสงสัยว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะการหยุดหายใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าการปรึกษาหรือว่าตรวจได้ที่แผนกอายุรกรรมนะคะ หรือว่าแผนกหูคอจมูกของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ส่วนในส่วนเครื่องมือนะคะที่ใส่กันกรนเนี่ยค่ะ ถ้าติดต่อเอ๊ย ถ้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ที่แผนกทันตกรรมโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
อืมนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าถือว่าเป็นทางออกที่ดีเลยทีเดียวสำหรับคุณผู้ชมที่มีภาวะการนอนกรนเห็นไหมคะว่าการนอนกรนบางคนคิดว่ามันก็แค่เรานอนผิดท่าเป็นไม่ได้มีแปลกผิดแปลกอะไรแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวถ้าหากคุณมีภาวะที่หนักมากแล้วถึงขั้นหยุดหายใจนั่นเองนะคะดังนั้นใครที่รู้ตัวว่านอนกรนก็สามารถที่จะเข้ามาลองปรึกษาอาจารย์หมอเข้าปรึกษาในการรักษารวมถึงการทำเครื่องมือต่างๆนะคะก็ให้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะก็จะช่วยคุณได้นั่นเองวันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทันตแพทย์หญิงนิธิมาอิ่มเอิบสินนะคะงานทันตกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและในช่วงหน้ากับจิดคิดบวกนะคะในช่วงสุดท้ายของเราแน่นอนเรามีอีกหนึ่งบุคคลที่ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาไม่ว่าจะล้มมากี่ครั้งเขาสามารถที่จะยืนขึ้นได้สม่ำเสมอทีเดียวนะคะแต่จะเป็นใครนั้นติดตามได้ในช่วงหน้ากับจิดคิดบวกค่ะ